คนไหนที่กำลังมองหารถไฟฟ้าที่ประหยัดน้ำมัน แต่ก็ยังอยากขับได้ไกลไม่ต้องชาร์จบ่อย นี่เลย JAECOO เจ็ด SHS จาก Rich Chiangrai บอกเลย คันนี้ตอบโจทย์แบบสุด เพราะน้ำมันเต็มถังบวก แบตไฟเต็ม วิ่งได้ไกลสูงสุดถึง พันสามร้อย กิโลเมตร คือเอาจริงๆ ประหยัดแบบไม่เกรงใจใครเลยแม่ ภายนอกก็โดดเด่นเท่คลาสสิกมีสไตล์ จะขับไปแคมปิ้งก็ได้ จะเป็นรถครอบครัวก็ดี หรือจะขับไปชิลคาเฟ่กับเพื่อนๆ ก็เก๋สุดๆ คันนี้ใช้ระบบ Super Hybrid System เทคโนโลยีไฮบริดขั้นสุด เร่งดีลื่นขับสนุกประหยัดโคตร สรุปนะคะ อันนี้คือครบมากทั้งดีไซน์ขับดีสะดวกสบายประหยัดขั้นสุด ปลอดภัยแบบจัดเต็ม เริ่มต้นแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Dynamic หรือจะจัดเต็ม Max ก็แค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครอยากลองขับของจริงต้องมานะคะ ทดลองขับได้ที่ Omoda and Jaecoo Rich Chiangrai แล้วจะรู้ว่ารถที่ใช่มันเป็นยังไง